สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชม ชุมชนตลาดนางเลิ้ง ตลาดบกยุคแรก ๆ ในประเทศไทย ที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี ที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตอันเก่าแก่ ผ่านสถาปัตยกรรมสไตล์นีโอคลาสสิก และต้นตำรับของอาหารไทยโบราณที่หลากหลายหาทานได้ยาก ชุมชนตลาดนางเลิ้ง ตั้งอยู่บนถนนนครสวรรค์ แขวงวัดโสมนัส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ตลาดนางเลิ้งเปิดให้บริการทุกวันในช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา โดยการเดินทางมายังตลาดนางเลิ้งนั้น สามารถเดินทางได้โดยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที เลือกลงสถานีสามยอด และออกทางออกประตูที่หนึ่งหรือสอง หลังจากนั้นเลือกต่อรถไปยังตลาดนางเลิ้ง ผ่านรถเมล์สาย ห้าสิบสาม หรือรถตุกตุก และหากนำรถมาเองก็สามารถจอดได้ที่ซอยนางเลิ้งสอง วัดแคนางเลิ้ง หรือจอดรถบริเวณริมถนนนครสวรรค์ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ในอดีต ชุมชนตลาดนางเลิ้งเคยเป็นศูนย์กลางการค้าและแหล่งบันเทิงใจกลางเมืองที่มีความเจริญและครึกครื้นเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนต่างหลั่งไหลเข้ามาเพลิดเพลินในย่านเก่าแห่งนี้ ความเป็นมาของชุมชนตลาดนางเลิ้งเริ่มต้นในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ โดยเริ่มมีการขุดคลองผดุงกรุงเกษม มาจนถึงบริเวณนางเลิ้ง เพื่อเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำ ทำให้เรือสามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนสินค้าได้ รวมถึงผู้คนชาวลาว ยวน และจีน ต่างเข้ามาค้าขายและอาศัยในชุมชนแห่งนี้ กลายเป็นชุมชนย่านการค้าที่มีวิถีชีวิตหลากหลายทางวัฒนธรรมย่านตลาดนางเลิ้งเริ่มได้รับความนิยมขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่หก จากการสร้างสนามม้านางเลิ้งขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นสนามม้าแข่ง และเป็นสถานที่บำรุงพันธุ์ม้า ทำให้ผู้คนจากหลากหลายที่ได้มาชมการแข่งม้าเพื่อความบันเทิง ต่อมาในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด มีการสร้างโรงหนังนางเลิ้ง และเปิดฉายเป็นครั้งแรก โดยตั้งอยู่ข้างตลาดนางเลิ้ง เป็นสถานที่บันเทิงที่ทันสมัยในยุคนั้นอย่างมากต่อมาในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากโรงหนังนางเลิ้ง เป็นศาลาเฉลิมธานี ผลจากการสร้างโรงหนังนางเลิ้ง ส่งผลให้มีผู้คนเข้ามาใช้บริการอย่างมากมาย จึงทำให้เกิดสถานเริงรมย์ที่เรียกในย่านใกล้เคียงว่า ตรอกสะพานยาว และตามมาด้วยการเกิดโรงบ่อน โรงฝิ่น จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาเยี่ยมชม จนทำให้ย่านนางเลิ้งกลายเป็นศูนย์กลางการค้าและแหล่งบันเทิงใจกลางเมืองที่เฟื่องฟูมากสุดๆในยุคนั้น โดยจุดเด่นของตลาดนางเลิ้งนั้น เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีสถาปัตยกรรมบ้านเรือนอย่างสวยงาม ถูกสร้างขึ้นช่วงพ.ศ. สองพั พันสี่ร้อยสี่สิบ ในยุคล่าอาณานิคมของยุโรป จึงได้รับอิทธิพลลักษณะอาคารแบบนีโอคลาสสิก เพื่อแสดงถึงความทันสมัยของไทย รวมถึงสมัยนั้นมีชาวจีนหลั่งไหลเข้ามา จึงทำให้ตัวอาคารมีการผสมผสานสไตล์ชิโนโปรตุกีส อาคารแถวย่านนางเลิ้งจึงถูกทาด้วยสีชมพูอย่างโดดเด่น ตลอดแนวอาคารมีการคงความสวยงามของสถาปัตยกรรมเก่าไว้ สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศในสมัยก่อนที่มีความรุ่งเรือง และเห็นถึงคุณค่าของเมืองเก่าที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางเมืองปัจจุบันยังคงได้รับการรักษาเป็นอย่างดี นางเลิ้งเป็นตลาดที่ขึ้นชื่อด้านอาหารนานาชนิดทั้งของคาวและของหวานที่เป็นสูตรต้นตำรับอาหารไทยโบราณ สืบทอดกันมาอย่างยาวนานหลายสิบปี เช่น ขนมเทียนแม่อรุณที่เปิดขายมากว่า หกสิบ ปี เป็นสูตรดั้งเดิมที่มีส่วนประกอบจากหญ้านางนวลใช้ผสมเข้ากับแป้งให้เหนียวนุ่ม เป็นตัวช่วยถนอมอาหาร ให้ขนมสามารถอยู่ได้นาน สามถึงห้า วัน โดยไม่เสีย แบบไม่ต้องใช้สารกันบูด หรือของคาว เช่น ร้านเนื้อตุ๋นนางเลิ้ง ที่เปิดขายตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยนำทุกส่วนผสมต้มรวมกัน เพื่อให้ได้ความหวานของน้ำซุปที่มีกลิ่นหอมจากยาจีนและกลิ่นเนื้อ ทำให้เนื้อตุ๋นร้านนี้มีความหอมและนุ่ม จนเป็นร้านเด็ดที่ดึงดูดผู้คนให้ต้องได้มาชิมสักครั้ง และถ้าหากการเดินตลาดในช่วงอากาศร้อนๆนั้นทำให้ทุกคนต้องเหนื่อยล้า ก็สามารถแวะนั่งชิลสบายๆกับทางร้านคาเฟ่ทั้งสองร้านได้ ที่แม้จะเป็นการเปิดคาเฟ่แบบสมัยใหม่ แต่การตกแต่งภายในของร้านก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์สไตล์โบราณแบบนางเลิ้งไว้ได้อย่างโดดเด่น อีกทั้งตลาดนางเลิ้งยังมีศาลเจ้าเสด็จเตี่ยที่ตั้งอยู่ใจกลางตลาดด้วย โดยศาลเจ้าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในชุมชน และยังเป็นสถานที่ที่ผู้ศรัทธาต่างเดินทางมาสักการะอย่างไม่ขาดสาย ไม่ว่าตลาดนางเลิ้งจะเคยได้รับความนิยมมากเท่าใด แต่ก็ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตลาดนางเลิ้ง ทั้งทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ หลังพศสองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ความเจริญจากการขยายตัวของพื้นที่ในเขตกรุงเทพ ทำให้มีการสร้างถนนเชื่อมบ้านเรือนที่อยู่รอบนอกกรุงเทพ ส่งผลให้ผู้คนเลือกซื้อสินค้าจากตลาดใกล้บ้านได้ ทำให้ตลาดนางเลิ้งเริ่มซบเซาและยังมีการปรับเปลี่ยนที่ตั้งของสถานที่ราชการให้ย้ายออกไปยังบริเวณเมืองอื่นแทน ทำให้ผู้คนหนุ่มสาวเลือกย้ายออกไปเช่นกัน เหลือไว้เพียงคนเฒ่าคนแก่ ในพศสองพันห้าร้อยหก ฝิ่นได้กลายเป็นเรื่องผิดกฎหมายในสมัยรัฐบาลของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ โรงฝิ่นจึงได้ปิดตัวลง รวมถึงตรอกสะพานยาวที่เป็นแหล่งบันเทิงเริงรมย์ก็ถูกไฟไหม้เกือบหมดสิ้นในพศสองพันห้าร้อยสิบสาม พื้นที่บริเวณนั้นจึงถูกพัฒนากลายเป็นตึกที่พักอาศัยแทน ตลาดนางเลิ้งจึงไร้แหล่งรวมความบันเทิงเริงรมย์ ทำให้ผู้คนจากถิ่นอื่นทยอยหมดความสนใจณย่านแห่งนี้ ความล้าสมัยคลืบคลานเข้ามา โรงหนังเฉลิมธานีก็เริ่มทรุดโทรม ทำให้โรงหนังไร้ผู้คนเข้ามาเยี่ยมชม จนเกิดสภาวะการขาดทุน และต้องปิดตัวลงในพศสองพันห้า ห้าร้อยสามสิบหก ต่อมาสนามม้านางเลิ้งต้องปิดตัวลงในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากการที่ผู้ใช้บริการลดลง และต้องส่งภาษีให้รัฐเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ขาดทุนต่อเนื่องเป็นจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท จนมาในพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย่านนางเลิ้งต้องเผชิญกับโรคระบาดไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่มีการประกาศใช้มาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม ทำให้พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนนั้นเปลี่ยนไป กลายมาเป็นการสั่งซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์แทน ส่งผลให้ผู้คนมาเยือนยังตลาดนางเลิ้งเริ่มลดลงขึ้นไปอีก นอกจากนี้ตลาดนางเลิ้งยังมีรถขนส่งสาธารณะผ่านเพียงแค่สายเดียว จึงทำให้การเดินทางนั้นลำบาก
การที่ตลาดนางเลิ้งได้รับผลกระทบเหล่านี้นั้น ทำให้ตัวตลาดนางเลิ้งเองเริ่มค่อยๆได้รับความนิยมลดลงอย่างต่อเนื่อง ไม่ครึกครื้นเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป กลายเป็นสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่ซบเซาไปโดยปริยาย แนวทางการแก้ปัญหาความซบเซาของตลาดนางเลิ้งในฐานะผู้นำชุมชนได้แสดงความคิดเห็นว่าควรนำโรงหนังเฉลิมธานีกลับมาเปิดอีกครั้ง เพื่อเป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมในการสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์หอภาพยนตร์ เพื่อประโยชน์ในการศึกษาถึงประวัติศาสตร์ในอดีต รวมถึงการเปิดโฮสเทลและเปิดค่ายมวยในตลาด เพื่อดึงดูดชาวต่างชาติให้เข้ามามากขึ้น เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และเพื่อเป็นการพัฒนาพร้อมปรับตัวทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของย่านเก่าในกรุงเทพ
จากความคิดเห็นของคณะผู้จัดทำเกี่ยวกับความร่วมมือในการผลักดันชุมชนตลาดนางเลิ้ง เพื่อให้กลับมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนนิยมมากยิ่งขึ้น ทางคณะผู้จัดทำมองว่าชุมชนตลาดนางเลิ้ง ถือเป็นหนึ่งในย่านที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของช่วงกลางรัตนโกสินทร์ จากรูปทรงสถาปัตยกรรมอาคารและร้านค้าโดยรอบ อันสะท้อนให้เห็นถึงการผสมผสานทั้งวัฒนธรรมไทยและต่างประเทศเข้าไว้ด้วยกัน อีกทั้งยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมของคนในท้องถิ่น แต่ในขณะเดียวกันความเจริญที่ขยายตัวออกไปรอบนอก กลับยิ่งทำให้ความสนใจของผู้คนต่อย่านการค้าแห่งนี้เริ่มลดน้อยลง เพราะปัจจุบันชุมชนตลาดนางเลิ้งเป็นที่รู้จักทั่วไปเกี่ยวกับความโด่งดังในด้านอาหาร ที่มีร้านดังโดดเด่นเช่น รุ่งเรืองบะหมี่นางเลิ้ง ที่ทางร้านทำเส้นบะหมี่เอง ผ่านสูตรต้นตำรับที่ถ่ายทอดกันมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี แต่ความยั่งยืนของชุมชนตลาดนางเลิ้งไม่ได้ขึ้นอยู่แค่กับอาหารสูตรโบราณแบบนางเลิ้งเพียงเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญก็คือการฟื้นตัวอย่างยั่งยืนเพื่อให้คนในชุมชนสามารถอยู่รอดได้ในทางเศรษฐกิจ คณะผู้จัดทำจึงมีความเห็นว่าหากชุมชนตลาดนางเลิ้งได้ลองเปลี่ยนให้เป็นชุมชนสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับการถ่ายรูปและตามรอยดาราชื่อดังในอดีต จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้น
เช่น การมีร้านเช่าชุดไทยร่วมสมัย อย่างชุดไทยราชปะแตน หรือการเปลี่ยนโรงภาพยนตร์นางเลิ้ง ให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของชุมชน ก็อาจจะได้รับความสนใจมากขึ้นก็ได้
นอกจากนี้ ย่านนี้ยังเป็นชุมชนที่เกี่ยวข้องกับดาราชื่อดังระดับประเทศในยุคนั้น คือ คุณมิตรชัยบัญชา พระเอกตลอดกาลที่ล่วงลับจากไปด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปี โดยคุณแม่ของคุณมิตรต้องย้ายจากเพชรบุรีมาอาศัยอยู่ยังชุมชนตลาดนางเลิ้งเพื่อค้าขาย ทำให้ชีวิตวัยเด็กของคุณมิตรได้เติบโตมาพร้อมกับผู้คนในย่านนางเลิ้งแห่งนี้ จบจนได้เป็นพระเอกดัง คุณมิตรก็ยังคงร่วมทำบุญที่วัดแคนางเลิ้งอยู่เสมอ ผลพวงจากความโด่งดังของคุณมิตรได้นำมาซึ่งความเจริญให้แก่ย่านแห่งนี้ คุณมิตรผู้เป็นที่รักของผู้คนในชุมชน ถึงแม้ตัวจากไป แต่ความดีนั้นยังคงอยู่ เมื่อคุณมิตรเสีย จึงเกิดการร่วมใจกันให้วัดแคนางเลิ้งเป็นสถานที่จัดเก็บอัฐของคุณมิตรชัยบัญชา และมีการจัดงานรำลึกถึงในวันที่ แปด ตุลาคมของทุกปี ชุมชนนางเลิ้งจึงสามารถจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในการตามรอยพระเอกดังอย่างคุณมิตรชัยบัญชาเพื่อย้อนรอยประวัติศาสตร์ไทยไปกับกรุงเก่าณย่านแห่งนี้ได้
เพราะท้ายที่สุดแล้ว สิ่งสำคัญที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าความเจริญของเขตเมืองรอบนอก ในการผลักดันชุมชนตลาดนางเลิ้ง และเพื่อให้คนท้องถิ่นสามารถอยู่รอดต่อไปได้ นั่นคือการรักษาเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนไว้ให้ได้มากที่สุด เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว พื้นที่แห่งประวัติศาสตร์อันยาวนาน และทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมแห่งนี้ ก็อาจสูญสลายไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง ถึงตอนนั้น ชื่อนางเลิ้งก็คงเป็นแค่คำศัพท์ธรรมดาให้คนได้อ่านผ่านตา แต่ไร้ซึ่งความหมาย
กับ ลูกบ้านที่ติดโควิดซึ่งเราเองเนี่ย พี่น้องทุกคนเนี่ยกลัวเราหมดเลยตอนนั้นในหนแรกนั้นมันมันมันอันตรายมากนะแล้วก็แต่ว่าเราต้องเอาอาหารเนี่ยไปแจกจ่ายให้พี่น้องติด